เคยสงสัยครับว่าทำไมลูกเราจะ 2 ขวบแล้วไม่ค่อยเป็นหวัดเลย เคยเป็นหวัดแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เป็นอีกเลย ถึงจะเป็นก็เป็นเล็กๆน้อยๆแล้วก็หายไปในระยะเวลาอันรวดเร็ว และคำตอบก็อยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าที่บ้านผมปลูกต้นหอมไว้กินเองครับ ปลูกไว้นานแล้วนะครับ ประมาณ 2 ปีแล้ว ด้วยความสงสัยเราก็ไปเปิด Google ดู ปรากฏว่ามันใช่จริงๆด้วยนะครับ สรรพคุณของต้นหอมเนี่ยมันช่วยเรื่องแก้ไข้แก้หวัด ป้องกันโรคโลหิตจางได้ นี่ยังไม่รวมถึงประโยชน์อื่นๆด้วยนะครับนะ ประโยชน์มันเยอะมากเลย วิธีปลูกไม่ต้องห่วงครับ ง่ายมากเลย ใช้วิธีปักชำเอา ซึ่งบั่วเลยลาวเนี่ยทนแดดก็ทนต่อสภาพการขาดน้ำได้ดี ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยผมลืมรดน้ำไป 3-4 วันก็ไม่เป็นอะไรเลย ถ้าหากว่าใครนะครับที่บ้านมีเด็กนะไม่ค่อยกินผัก นำต้นหอมนะครับไปชุบแป้งทอดนะ ต้นหอมสรรพคุณนะครับ แก้ไข้แก้หวัด ป้องกันโรคโลหิตจางและอื่นๆนะครับ ซึ่งผมให้ลูกกินนะครับ ไม่ค่อยเป็นหวัด ซึ่งผมก็สงสัยอยู่ เอ๊ะ ทำไมลูกเราไม่ค่อยเป็นหวัด ที่แท้ก็เป็นเพราะส่วนหนึ่งมาจากอาหารที่เราทำให้เขากินทุกวันอย่างต้นหอมนี่เอง หากว่าเพื่อนๆนะครับสนใจอยากได้ผักไปปลูกที่บ้าน เป็นผักปลอดสารพิษปลูกง่ายนะครับ อย่างต้นหอมบั่วเลยลาว ทักแชทมาได้ที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปปลูกต้นหอมก่อนไปแล้วครับ บ๊ายบาย